เฮ้อแมงอะไรบินมา นี่มันเสียงอะไรกัน แล้วพี่นั่นมันเสียงอะไรนะเสียงแห่งความหายนะของพวกเราหรือเปล่า ปากหรือนั่น
ท่านปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ดูข้างบนนั่นสิ ข้างบนนั่นมันมีมังกร มังกรสีดำ
เอ๊ะท่านปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีใครบางคนอยู่บนหัวมังกรนั่นด้วยแหละเฮ้อนั่นมันเป็นไปได้ยังไงกัน ท่านเห็นแล้วหรือขอรับว่าใครอยู่บนหัวของมังกรนั่นยังไม่เห็นข้าสายตาไม่ดีโหนั่นไงข้าเห็นแล้วนั่นมันเฟิงหาวเฟิงหาวเขามาทำอะไรที่นี่กัน
ทุกคนหลบออกจากตรงนั้นก่อน
รีบหลบแล้วสิพระเอกเขาสั่งแล้ว หลบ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 ปล่อยให้ตัวหลักเขาได้เฉิดฉายกันส่วนตัวประกอบอย่างเราก็หลบออกจากหน้ากระดาษ
ท่านพี่หลุนฮุยหนึ่งคนหนึ่งหัวเป็นยังไงล่ะ
ได้อยู่แล้วสบายมาก ไม่นะข้ากำลังจะหัวหายอย่างนั้นหรือ เฮ้อพวกเขาต้องการที่จะโจมตีสัตว์อสูรตัวนี้งั้นหรือดูเหมือนจะใช่นะขอรับ เขาให้มาตัดหัวแต่มันสับข้าซะเละเลย ตายตามบท ฮะนั่นมันเป็นไปได้ยังไงกัน ข้าจัดการเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นตาของเจ้าแล้ว ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นอยากแท้อย่างถึงยิ่งนัก
ชายผู้นี้สมกับเป็นนักฆ่าจริงๆเลย ถ้าเขาหันดาบมาทางข้าไม่รู้ว่าข้าจะรับมือเขาไหวไหม
ไอ้สัตว์อสูรตัวนั้นมันวิ่งหนีไปแล้ว
มันกำลังหนีไปงั้นหรืองั้นมาทำธุระของเราให้เสร็จกันเถอะ ท่านพี่หลุนหุยข้าไปก่อนนะ ท่านโปรดรอข้าที่นี่ก่อน
นั่นเขาเข้าไปข้างในคนเดียวจริงๆงั้นหรือ
เฮ้ย เอ๋นั่นมัน โห โลงศพงั้นหรือหลุมฝังศพนี่เป็นของใครกันแน่นะ เหตุใดชายผู้แข็งแกร่งผู้นี้จึงทิ้งภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้ที่หลุมศพของเขาด้วย หรือว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในสนามรบแห่งนี้ด้วย เขาได้หีบศพสีเข้มนั่นมาจากที่ใดกัน หืม นี่มัน หรือว่าหีบสีดำนี้จะเป็นของนักรบที่แข็งแกร่ง เขาอยู่ระดับไหนกันแน่นะ แรงกดดันนี่ช่างรุนแรงจริงๆ หรือว่าข้างในนั้นจะเป็นร่างของนักบุญ ดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่ข้าจะก้าวไปข้างหน้าได้ คือต้องใช้เคล็ดวิชาของจ้านเทียนจือ